ถ้าน้องๆมาเรียนหลักสูตรผู้ช่วยทันตแพทย์ขั้นสูงของมทสของเรา ตลอดหลักสูตรจ่ายเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรสุภัทรยานทองจิต สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์ มทสของเรา เปิดทำการเรียนการสอนก้าวเข้าสู่ปีที่สิบ ซึ่งเรามีอีกหนึ่งบุคลากรทางด้านทันตสาธารณสุขที่สำคัญ นั่นคือผู้ช่วยทันตแพทย์ ผู้ช่วยทันตแพทย์เป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่มีความสำคัญที่ช่วยให้ความสำเร็จในการรักษาส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูของทันตแพทย์มีความรวดเร็วถูกต้องและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น ดังนั้นสำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์จึงได้เปิดทำการเรียนการสอนหลักสูตรผู้ช่วยทันตแพทย์เพื่อรองรับกำลังคนและความขาดแคลนด้านผู้ช่วยทันตแพทย์ หลักสูตรของเรามีการเรียนการสอนทั้งหมดจำนวน สอง ปีด้วยกัน แบ่งออกเป็นไตรภาคก็คือปีการศึกษาละ สาม เทอม โดยเรามีทั้งหมด แปดสิบเก้า หน่วยกิต ซึ่งวิชาปฏิบัติเราจะเริ่มตั้งแต่ปีที่หนึ่ง เทอมที่หนึ่งเลย เพราะฉะนั้นในหลักสูตรของเราจะมีความโดดเด่นในการปฏิบัติที่มากขึ้น มีการเตรียมความพร้อมเพื่อออกไปสู่การทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาลของรัฐและเอกชน รวมถึงคลินิกเอกชนในอนาคตครับ โดยในแต่ละเทอมนะครับ เราจะมีการเรียนการสอนภาคทฤษฎีจนจบทั้งหมดในภาคต้นของแต่ละเทอม และในภาคปลายของแต่ละเทอมเราจะนำนักเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์ของเรามาฝึกปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลคู่ความร่วมมือ ซึ่งมีทั้งหมด สาม แห่งด้วยกัน ทั้งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โรงพยาบาลบุรีรัมย์ และก็โรงพยาบาลสุรินทร์ครับ จะได้ฝึกปฏิบัติงานร่วมกับทันตแพทย์จริง ทั้งชั้นปีที่หนึ่ง และก็ชั้นปีที่สองครับ ในหลักสูตรของมทสของเราจะแตกต่างไปจากที่อื่น เนื่องจากว่าเรามีระบบคลังหน่วยกิตที่สามารถที่จะเก็บเป็น credit bank ให้ได้ เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้การเรียนการสอนเป็นการเรียนรู้ตลอดช่วงชีวิต เมื่อไรที่อยากจะเข้ามาเรียนต่อ น้องๆก็สามารถเอาหน่วยกิตเหล่านั้นที่เก็บอยู่ใน credit bank หรือคลังหน่วยกิตของเรามาเก็บเป็นหน่วยกิตต่อเนื่องได้ และก็จะสามารถที่จะรับใบประกาศนียบัตรของหลักสูตรเราได้ครับ เมื่อผู้เรียนเรียนจบจำนวน สอง ปี ครบหน่วยกิตทั้งหมด แปดสิบเก้า หน่วยกิต ผู้เรียนสามารถที่จะนำวุฒิบัตรนี้ไปประกอบการทำงานทั้งภาครัฐและเอกชนในอนาคต รวมถึงมีโอกาสที่จะสามารถที่จะบรรจุเป็นข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขได้ครับ ในการฝึกปฏิบัติงานภาคทฤษฎีในห้องปฏิบัติการนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีของเรามีความพร้อมด้านวัสดุครุภัณฑ์ที่มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ดังนั้นนักเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์ของเราจะได้ฝึกภาคปฏิบัติในห้องปฏิบัติการที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้น เป็นไปตามทฤษฎีหรือว่ากรอบที่ทันตแพทยสภาวางไว้ครับผม เนื่องจากว่าหลักสูตรผู้ช่วยทันตแพทย์ขั้นสูงของมทสของเรานะครับ มีการจัดการเรียนการสอนเป็น block system นะครับ ดังนั้นนักเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์ของเราสามารถที่จะจัดสรรเวลาเพื่อไปหารายได้เสริมระหว่างเรียนได้ด้วยครับ และน้องๆไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ เนื่องจากหลักสูตรสามารถที่จะสมัครรับทุนให้เปล่าที่เป็นกองทุนของกสศในอนาคตได้ครับ สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์มทสของเราพร้อมที่จะสร้างคุณให้เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ที่เก่งเชี่ยวชาญ พร้อมปฏิบัติงานร่วมกับทันตแพทย์และทันตบุคลากร ในการส่งเสริม ป้องกัน รักษาและก็ฟื้นฟู ผู้มารับบริการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ